สามสี่ห้าห้าสี่สามสองหนึ่งและหนึ่งนิดเดียวหนึ่งสองสามสองสามสองสามสี่ห้าห้าสี่สามสองหนึ่งและหนึ่งหนึ่งสองสามสามสี่ห้าห้าสี่สามสอง เวรีเย้โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่วิธีเปิดก่อนที่เราจะได้ร่วมสนุกกับพี่ๆนะครับพี่ๆสี่สคนนะครับประมาณ40่ส I บคนเล e ที่คูโคนและ o เปเชียลฟีเ e อร์ไอพ d ดีคลาสของโร o เรียนพิเศษ d องโรงเและเราอยากร้องเพลงอังกฤษและออฟฟิศขอผู้กำกับและผู้เล o นเพลงต่อ to hold an English camp to encourage the students and be eager to learn English more, to develop the students about core skills of English and the duration of the camp, September the 2nd, 2022. And the budget we received by รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอยาอ่างยิ่งที่ได้รับมาเป็นประธานเปิดการเปิดไพ่อบร,งรมภาษากีบแบบเข้มเพื่อพัฒนาทัาากษะการภาษาบฤษ หลังจากที่เราลงกันได้แล้วเราต้องรู้ค้าหมายด้วยว่าเพลนี้ความหมายว่าอะไรนะคะอราสะมาเรียนรู้ขคำศัพท์ในเพลงนี้กันนะคะค้าหมายให้พี่อัออกสัส ไอคกสตาร์รี like นะคะ <im> เป็นเป็นที่้าของป่ามันมีแหล่งนดังเกิละวันนี้มาในสเปนเลิศสนิทขายร้อาทางชั้นเชิญไม่ไนมกี่แล้วก็ตามด้วยชื่อเรนนะคะเดี๋ยวมีกลุ่มนี้พายพ่ยไม่ได้พูด sorry. Okay. What's your name? Please tell me what's your name What's your name? Please tell me what's your name? วันนี้แหละดูสวยน่าสวงอบมิสเวอร์ริแย่งตัวนูโตเกือดก็ไม่สวงแม่ What's your ไม่ได้ดีจ้อนหรอ แน่นอนสามพันกนแน่นอนโอเคค่ะเหลืออะไร Dragon shoes ชชั้นไหนจะส่งตัวแทนเลยชอบชอบสีดํสีตําเช้าค่ะคือชอบสีดําค่ e your name สามสิบ o your name you tell me what's your name What's your name tell me h n t s your name ไปเลยพิ่งชอบสีดง